สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
บ้านอยู่ อันนี้สุดๆเขาอยู่บ้าน
ใช่ครับห่างจากบ้านดิวห้ากิโล
น้องดิวครับ
ห้ากิโล
คนดัง
แล้วคฤหาสน์
แล้วตรงจังหวัด
ในโซเชียลมาพบบอสโจหลังเวที
ห่างจากคฤหาสน์ของ น้องดิว
สักวันพี่โจต้องได้ไปทานข้าวบ้านน้องดิวนะ
อยากไปอยู่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวให้มีเวลามาสวัสดิ์ว่าคืนนี้จะกลับไปเพราะว่าช่วงเช้าจะไป เจอกับศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็จะถ่ายโปสเตอร์ แล้วก็ไปกับวงจะไปปฐมนิเทศเด็กใหม่ อีกวงหนึ่งศิลปินอีกหนึ่งวงสิบสี่สิบสี่คน
ได้ อ๋อ
และเขาจะลงไปทัวร์กับสาวน้อยเพชรแพงวันที่เริ่มจากวันที่สามสิบ ในพรุ่งนี้ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบ
ครับ พี่โจตัวจริงตัวแบบดิวคิดว่าแบบตัวตัวใหญ่ๆตัวเล็กตัวจริงตัวเล็กน้องดิวตัวจริงเป็นไงครับ
ใหญ่ๆ อ่า อ่า โอ้สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณทุกคนนะคะ เขินก็
อ่า ตอนนี้บอก
แม่ค่ะแม่ ครับน้องก้านตอง
โอ้สาวการต้องครับ
ก้านตองนี่ไม่คิดว่าก้านตองมานะเนี่ย ทำอะไรไม่ทันเลยเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าก้านตองมามารับมารับเชิญหรือ
มารับเชิญค่ะพอดีเป็นลูกศิษย์ของพระรองค่ะหลวงพ่อรอง
อ๋อ อ๋อทุกคนวันนี้ได้เจอน้องก้านตอง ต้องโอกาสดีๆแล้วนะเนี่ยมาลัยไม่มีมาลัยทิพย์ได้ไหม
มาลายทิพย์ได้ค่ะ
มามามาลัยนี่ไงมาลัยเคแบงไงอ่าวันนี้เพิ่งมาเหรอครับ
ใช่ค่ะมามาได้สักพักแต่ว่านั่งรอนั่งในกว่าห้องพี่โจค่ะ
ดีใจนะครับตัวจริงน้องก้านตองสวยมากทุกคนฝากติดตามก้านตองทุ่งเงินด้วยนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะฝากในเด้อค่ะ
เราพี่กอบฟังเพลงก้านตองตลอดเลยเลขาฟังเพลง
อ๋อจริงเหรอคะ
ฟังตลอดอยู่ก็ฟังตลอดนะครับเกิดมาเพื่อฮักอายอ่า
เกิดมาเพื่อรักใคร
รู้จริง ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โจคะถ่ายรูปแป๊บนึง
มามามา
ถ่ายรูปก่อน กล้องนี้นะสามสี่ สามสี่
ขอไฟหน่อยครับยืมไฟยืมไฟหน่อยครับไฟถ่ายรูป
ไฟเขาอยู่ใส่ลิกกี้ไฟอยู่ใส่ไฟล่ะ
โอเค
มองกล้องนี้ก่อนนะคะ กล้องนี้นะคะสามสี่ สามสี่
เอากล้องเราถ่ายได้ไหม
มีได้ไหม
ครับ
เอากล้องนี้ครับพี่โจ
น่ารักมาก
สวยค่ะเลิศ สามสี่ยิ้มจ้า เ
พี่ขอบมาพี่ขอบคุ้มมากเลยอ่ะถ่ายกับน้องดิวนี่แหละมารวมกันนี่แหละมาหนึ่งสอง
สวยค่ะ
เลขา
ขอด้วยจ้า
ใครจะถือให้อ่ะ โอเค one two งานเข้ารัวๆนะใกล้บ้านก้านตองคนคนใส่ ติดตามติดตาม อ่าเมืองคนก่อน แต่ว่ารู้จักไหมตามสื่อ โซเชียล ชอบช่วยเหลือคน โอเค ปังๆค่ะเออ
ด้านหลังเวทีครับ โอ้ มีแต่ซุปตามาเจอกันหลังเวที
อันนี้เพจไหนครับ
อ่า ช่องเสี่ยบี้ Official ครับ
ช่องอะไรนะ
ช่องเสี่ยบี้ Official ครับ
นะครับฝากติดตามช่องเสีย
เสี่ยบี้
เสียบี้
Official
พี่บี้เหรอครับ
ครับ
อันนี้พี่เจ้าของช่องใช่ไหมครับฝากติดตามพี่บี้ด้วยนะครับ นี่ครับวันนี้มาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฝากติดตามช่องพี่บี้ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณน้องดิวครับ
ขออนุญาตถามสอบถามสักหน่อยนะครับ
ครับผม
ความรู้สึกยังไงวันนี้ที่บุกมาถึงหลังเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วพบ
วันนี้ดิวดิวก็คือเนี่ยมากับเลขาคือตั้งใจน้องดิวตั้งใจมาเลยเพราะว่า ไม่ได้เจอพี่โจหลายรอบมากแล้วก็รอบเนี้ยก่อนจะมาทักหาพี่โจแล้วว่าพี่โจผมจะเข้ามาหลังเวทีนะตอนประมาณสี่ทุ่มมาหาน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับก็ใครที่ติดตามนะครับอยากจะบอกว่าการ support กันหรือคนในวงการเป็นเรื่องที่ดีดิวไม่ได้ support แค่คนดังนะครับดิว support คนที่เป็นคนไทยที่แบบเขาตกทุกข์ได้ยากด้วยนะครับก็แบ่งปันช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะในเมื่อวันนี้เรามาจากจุดที่ไม่มีแล้ววันนี้เราประสบความสำเร็จเราก็อยากจะสร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆสร้างสรรค์แต่รอยยิ้มให้กับทุกๆคนนะครับเหมือนสาวน้อยสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วประเทศไทยได้ชมในวันนี้นะครับ
เออ เยี่ยมเลยพูดดีมาก
ถือว่าเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันคนที่
ใช่ครับ
ยังด้อยในเรื่องของหลาย ๆ อย่างก็พี่ดิวก็ไปเป็นกำลังใจและไปมอบ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วตายไปเราเอาอะไรไปได้ไหมครับไม่ได้เราเอาไปได้แค่สิ่งดีๆสิ่งดีงามที่เราทำในแต่ละวันนะครับอย่างน้อยๆคนก็จะได้นึกถึงเราว่าถ้าวันที่เราไม่เหลือชีวิตอยู่แล้วคนก็จะแบบโอ๊ยพี่ดิวพี่โจอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนที่ติดตามกันนะครับฝากติดตามด้วย
โอเคครับขอบคุณพี่ดิวมากๆครับที่วันนี้มาให้กำลังใจแล้วมาเยี่ยม อ่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงหลังเวทีเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณแทน
ครับยินดีครับแล้วก็ ยินดีทุกเพจด้วยนะครับที่ติดตามนะครับฝากติดตามด้วยนะคร
ครับขอบคุณครับ ครัับ
บ
ของการตอง สำหรับคลิปนี้ฝาก
สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ครับ
อีกกี่เพลงคะสองเพลง ตอนนี้น้องอุ๋งอิงก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่หลาน้อยพี่น้องใครติดตามน้องอุ๋งอิงนะคะพี่ดิวก็มา support น้องอุ๋งอิงนะคะเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะได้มีผลงานดีๆผลงานเพลงดีๆนะคะมาให้แฟนคลับแล้วก็ชาวไทยได้ชมกันนะคะทุกคน
ว้าว
เดี๋ยวรอน้องอุ๋งอิงขึ้นเวทีนะคะขอบคุณค่ะ ทักหลาย สวยมากถ่ายภาพนิ่ง
ไป
ถ่ายภาพนิ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งรูปให้ดอก เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ลิขสิทธิ์ของแท้นี่ จากผู้สนับสนุน อ่า ลงมาแล้วครับ การตอบทุ่งเลย
ช่องรับครับ
ไปส่งอีลามาดิ เดี๋ยวจะบอกอีหลาเมื่อกี้ เมื่อกี้พอนนท์เจอ เอฟ ซี เจอ เอฟ ซี บักยางงามเลยขอถ่ายรูปน้ำ ครับสู้ๆลูก
จริงๆปังปัง
คนหลายอยู่ไหน ระวังในคนเมามุมขวาเด้อ
ว้าพี่ปันลงมา
ถ่ายรูปด้วยกดถ่ายรูป
อ่าคนงามคนงามพอกันครับพี่น้องครับ
โดนในถ่ายรูปน้ำนองเชียวเพราะว่าโดนนี่คือตัดโชว์ก็เลยมีเวลามา
ไม่ได้ตัดศรีสะเกษออกก็เลยพี่ปันเลย
ปกติปกติต้องถ่ายมากแล้วก็สวนกันน้องเลย
สอน
อ่อนเอวเราบ่มีจังไดกับบ่อ้วน
เอาอันนี้บ่มีอันจะกินอันนี้มีอันจะกินอยู่
อ่า
คนน้อยๆนึง
ขอบคุณมากสวยมากค่ะ อ๋อมันย้อนแสง เดี๋ยวหันหน้าทางนี้
หันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้
อย่ามาถ่ายทางนี้นะลูก
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ